เรื่องนี้พี่ต้องรู้รถมีประกันแต่เคลมไม่ได้เพราะอะไรกด save คลิปไว้แล้วไปฟังกันเลย 1. เอารถไปทำผิดกฎหมาย ถ้าเราเอารถไปขนของผิดกฎหมาย หรือว่าก่ออาชญากรรม บอกเลยนะคะว่าประกันไม่จ่าย ไม่ว่าจะชั้นไหนก็ไม่รับเคลมเพราะถือว่าเราเอารถไปใช้ผิดจุดประสงค์ 2. ใช้รถผิดประเภท ในกรณีที่เราทำประกันรถส่วนตัวไว้ แต่เรานำรถไปวิ่งรับจ้าง ขนของหรือว่าทำแท็กซี่ แบบนี้ประกันมีสิทธิ์ปฏิเสธไม่จ่าย เพราะถือว่าการใช้งานมันเสี่ยงกว่าที่แจ้งไว้ตอนทำประกัน 3. เอารถไปแข่งความเร็ว ไม่ว่าจะแข่งถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายก็ไม่รอด ประกันไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะประกันจะมองว่าเราตั้งใจนำรถไปเสี่ยงเอง 4. เมาแล้วขับ เสี่ยงทั้งอุบัติเหตุ เสี่ยงติดคุก และที่สำคัญประกันไม่จ่ายเช่นกัน ต่อให้เมานิดเดียวก็ถือว่าเมาแล้วขับทันที ดื่มไม่ขับนะคะ 5. ดัดแปลงรถโดยไม่ได้แจ้งประกัน ใครที่เป็นสายชอบแต่งรถ เพิ่มแรงติดของซิ่ง บอกเลยว่าถ้าไม่ได้แจ้งบริษัทประกันไว้ก่อน หากรถมีปัญหาในขั้นตอนการเคลมเนี่ยอาจจะไม่ผ่านนะคะ เพราะถือว่าดัดแปลงรถเกินข้อตกลง สรุปเลยก็คือ มีประกันรถยนต์ก็จริง แต่จะต้องใช้รถให้ถูกวิธี หากเกิดอะไรขึ้นมา บริษัทประกันอาจจะไม่จ่ายให้เราก็ได้ และถ้าใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งที่คุ้มค่าราคาดีผ่อนเงินสดได้ไม่ต้องใช้เงินก้อน แก้มขอแนะนำประกันรถยนต์ที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ จะเลือกซ่อมห้างหรือซ่อมอู่ก็มีครบผ่อนเริ่มต้นเบาๆ 938 บาทต่องวดผ่อนได้นานสูงสุด 12 งวดแบบไม่มีดอกเบี้ย และยังมีบริษัทประกันชั้นนำให้เลือกอีกเพียบ สนใจซื้อประกันรถยนต์คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
ขับขี่ปลอดภัย อุ่นใจทุกการเดินทาง